สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะ วันนี้เราจะเปิดหน้าไพ่ทิพย์นาคา สำหรับนี้สำหรับ ไพ่ทิพย์นาคานะคะ ในการทำนายในวันนี้เนาะสำหรับเพื่อนที่หยุดฟังเชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณ แล้วสำหรับเพื่อนที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ของคุณก็สามารถผ่านไปได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนที่หยุดฟัง ก็ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับฟังไม่ไม่นำไปงมงายหรือนำไปมีผลเสียกับชีวิต สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้ค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ เป็นการเริ่มต้นเดือนเดือนใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนพบเจอสิ่งดีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูพลังงานพร้อมกันเลย ว่าสถานการณ์ของคุณตั้งแต่มาเจอคลิปนี้อะเมื่อไหร่ก็ได้เนาะจะเป็นเช่นไร ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายยานพญานาคนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายในครั้งนี้ การงานดี รุ่งเรืองสำเร็จ แปดไม้เท้า สอง สี่ หก แปด อ่า เราต้องนับ อ่ะ แปดไม้เท้าก็คือ X of Wands เนาะ ถ้าเป็นหน้าไพ่ยิปซี เขาบอกว่าการงานดีรุ่งเรืองสำเร็จก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำกำลังเติบโตเนาะ บางคนทำงานตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง อย่างขึ้นไป หรือว่าหลายอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเติบโต อืม แล้วก็ไปในทางที่ดี บางคนอาจจะได้เดินทางไกลด้วย ก็ได้ หรือว่ามีคนต่างถิ่นต่างแดนเดินทางมาพบคุณ อย่างนี้ก็ได้ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ไม่ได้พบเจอกันก็มีโอกาสที่จะได้พบกัน อาจจะเนื่องด้วยการงานธุรกิจ ทำตามความฝันให้เป็นจริง เจ็ดถ้วย ช่วงนี้มีเซนส์นะ แล้วก็มีเสน่ห์ด้วย อืม ช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมาชอบหรือว่ามีคนเข้าหาเยอะ เออ ถ้าเรื่องธุรกิจการงานก็จะมีคนมาดีลงานหรือมาติดต่อกับคุณ แต่ว่าต้องดูดีๆ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ อืม ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่โฟกัสที่ตั้งใจไว้ ก็ทำตามเป้าหมาย แล้ว มันก็จะประสบความสำเร็จอะจะเป็นจริงอะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพัฒนากำลังจะเติบโตแล้ว การงานดีรุ่งเรืองสำเร็จก็แน่นอนค่ะ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ทำธุรกิจสิ่งใดกำลังจะเติบโตแล้วก็มีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองเนาะ ความพยายามความสำเร็จอดทนทุกสถานการณ์ อ่า เขาบอกให้อดทนนะคะ ไพ่ใบนี้ คือ ถ้าคุณอดทนน่ะ คุณจะได้อยู่ในตำแหน่งที่ดี พญานาคมีแสงสีทองด้วยเห็นไหม เนี่ย ใช้สมาธิอดทน ก็เหมือนบางคนก็บำเพ็ญเพียร เออ ถ้าพูดถึง สายญาณ ช่วงเนี้ย คุณจะมีเซนส์ สัมผัสพิเศษเนาะ แต่ว่าคุณต้องทำสมาธิ อืม คุณจะเห็นในสิ่งที่ เป็นไปได้ในอนาคต เห็นในสิ่งที่ สามารถนำพาชีวิต อืม ให้คุณดีขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นเนี่ย ดูดิ แสงสว่าง พญานาค แสงสว่าง แสงสีทอง ติดต่อสื่อสารกับสายญาณของคุณได้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ดูแลรักษาคุณได้ อุ้ยพูดแล้วขนลุก อัน อันนี้เราใช้ความเชื่อนะ แต่ถ้าเรื่องการงานเนี่ย การงานของคุณอาจจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปช้าๆอย่างสง่างาม ดูดิ หกไม้เท้าอะ ถ้าในไพ่ยิปซีคืออัศวินใช่ไหม อ่า คือแบบ ทุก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 สิ่งทุกอย่างเติบโต แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดี มีลูกน้อง มีบริบริวารที่ดี สำหรับคนที่ทำงานในสายงานองค์กรก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เออ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอดทน และต้องใช้ความความพยายาม อืม ทุกสถานการณ์จะสำเร็จเนาะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ พูดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องความรัก ความรักจะมีคนเข้ามาหาคุณ เยอะ หรือว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ มีคนอยากรู้จัก หรือว่าอยากพูดคุยเนาะ อืม อาจจะเป็นคนทางไกลด้วยก็ได้ แต่ก็ต้องดูดีๆว่ามีทั้งคนดีและคนไม่ดี ก็ให้คุณ ค่อยๆ อืม ทำความรู้จักพัฒนาแบบเพื่อนไปก่อน อย่ารีบร้อนเนาะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นการค่อยๆพัฒนาและอดทน อืม อ่ะ บทสรุป โอกาสใหม่เริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีโอกาสใหม่ๆ อืม โอกาสอะ เราไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่าโอกาส จะมาได้ เพราะว่าสิ่งที่เราพยายาม สิ่งที่เราอดทนในอดีต เออ ก็ให้คุณทำแล้วก็ลงมือ แล้วก็ทำ ตามเป้าหมายอะ โฟกัสอะ เออ แล้วเดี๋ยวโอกาสจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณทำตามเป้าหมายที่คุณโฟกัสไว้ โอกาสมาถึงคุณก็จะสามารถคว้าไว้ได้นะ แต่ถ้าคุณ ไม่จริงจัง หรือว่า อืม ไม่ได้โฟกัส โอกาสมาคุณก็จะมองไม่เห็นนะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ สอดส่องขึ้นอีกแล้ว อืม มีคนแบบ บางคนก็ช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี การงานดี กำลังรุ่งเรือง เออ แล้วก็เหมือนจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วย เออ หรือบางคนมีเสน่ห์มาก แล้วก็มีคนอยากรู้จักเนาะ อืม อยากรู้จัก อยากรู้เรื่องของคุณ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็ไพ่ใบนี้บอกกับคุณว่า มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ก็เลือกคบแต่คนดีๆนะ คนไม่ดีก็ ไม่ต้องไปสนใจ เออ หรือว่า มองแล้ว อืม เราอาจจะได้ความรู้จากคนที่เขาคิดไม่ดี กับเราก็ได้เนาะ โอเค รู้แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็มองแต่สิ่งดีๆ พัฒนาตัวเอง แล้วทำตามความฝันให้เป็นจริง เนี่ยแหละจะทำให้ชีวิตคุณนะมีโอกาสดีๆ และทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองนะคะ โอเค เรามาดูไพ่ตาที่สามเพิ่มเติมสามใบ ต้องไปเรียนสับไพ่ใหม่ โอเค โอเค สามใบ สงบ โอ้โห เห็นไหม ก็สอดคล้องกันน่ะ สำหรับไพ่ที่ใบเนี้ย สงบเนี่ย บางคนมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษ สามารถเหมือนมีเซนส์รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี คุณจะรู้ เออ ด้วยแบบเซนส์สัมผัสพิเศษ หรือบางคนมีสายญาณพญานาค หรือว่าสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลปกป้องรักษาคุณได้ในเวลานี้เนาะ อืม ทำสมาธิซะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เราก็พูดไปตามหน้าไพ่เนาะ เออ สงบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่บางคนมีเรื่องอุปสรรคมาขวาง มาขวางกั้นน่ะ เออ ทำให้คุณรู้สึกลำบากกายหรือลำบากใจเนาะ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันไม่เรียบหรูแน่นอนน่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้บอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ไพ่ใบนี้เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณต้องเลือกให้ตัดสินใจอะ เออ บางคนอาจจะลำบากใจก็ได้ แล้วก็ไพ่ใบนี้เนาะ บอกว่า เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อ่า อธิบายให้ฟังเราจะได้เข้าใจ อืม ไพ่ใบนี้บอกว่าความพยายามความสำเร็จอดทนทุกสถานการณ์ มันต้องมีการอดทนอยู่แล้วแหละ ในคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะ แม้ความเจริญรุ่งเรืองกำลังมาหาคุณน่ะ การงานดีสำเร็จดีก็ต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายาม และถ้ามีอุปสรรคมาขวางมาขวางกั้นคุณหรือทำให้คุณลำบากคุณต้องสงบให้ได้ เออ ประมาณนี้ เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูทำได้ มองการไกล แน่นอนค่ะ ชีวิตคุณนะ ไปได้ไกล ได้รับความสำเร็จด้วยบางคนเนาะสำหรับคนที่ลำบากอยู่ทำสมาธิแล้วก็ อืม อดทน แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการงานใช้ความพยายามเนาะ เออ แล้วก็ การงานจะดี แล้วก็รุ่งเรืองสำเร็จ อ่ะ พูดย้ำ เราจะได้เข้าใจ เออ อ่ะ มันมีใต้ไพ่ทรยศอะ คนที่คิดไม่ดีกับเขา คนที่คิดไม่ดีกับเรา เออ ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เออ สนใจแต่สิ่งดีๆ ถ้าเรารู้ว่าคนไหนไม่ดีกับเราหรือว่าทำไม่ดีกับเราอะเราก็อโหสิให้เขาเนาะ เออ เราก็ปล่อยวาง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะจะดีเอง สำหรับเรื่องความรัก อืม เราก็ขอพูดเสริมนิดนึงเนาะ เพราะว่าพญานาคอะ บางคนก็อาจจะมี เขาเรียกอะไรอะ มีกรรมเกี่ยวกับความรักเนาะ ความรักนะ อย่างที่บอกช่วงนี้มีเสน่ห์สำหรับคนโสด หรือว่าคนไม่โสดก็แล้วแต่ เออ บางทีช่วงนี้คุณอาจจะมีแสงโดดเด่นเนาะ มีเสน่ห์ทำให้คนน่ะ อยากรู้จักคุณ อืม คุณก็จะต้องพิจารณา แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับคุณเนาะ เออ แล้วก็บางคนถ้าอยากศึกษาดูใจกับใครก็ต้องพัฒนาศึกษากันไปแบบแบบเพื่อนอ่ะ อืม ไม่รีบร้อนก็จะดี โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนที่อยากมีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จในความรักเลยอ่ะ แนะนำเนาะ ต้องไปสงบทำสมาธิถือศีลสวดมนต์แล้วอโหสิซะ จะได้คู่เนาะ เออ อันนี้เราก็พูดเสริม แต่บางคนดีอยู่แล้วก็ดีค่ะ สำหรับอันนี้พูดถึงคนที่ เอ่อ มีกรรมเรื่องความรัก โอเค จบแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ โอเคค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ